ซีรีส์ธรรมะขำขันผสมหล่อ เหตุเกิดณโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เหตุการณ์จริงที่ถูกเล่าผ่านความทรงจำของลูกศิษย์ เมื่อครั้งหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เข้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ตอนที่หนึ่ง ยามหลวงปู่เข้าโรงพยาบาล เหตุเกิดณโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เสียงนาฬิกาในห้องพักผู้ป่วยของตึกสงฆ์โรงพยาบาลศรีนครินทร์เดินอย่างช้าๆติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก ไฟในห้องสลัวสลัวสาดแสงเหลืองอ่อนลงบนเตียงผู้ป่วยที่เงียบสงบมีกลิ่นยาหอมจางๆผสมกับกลิ่นแอลกอฮอล์และเสียงเครื่องวัดชีพจรที่ดังเป็นจังหวะคงที่บางครั้งก็มีเสียงรถเข็นพยาบาลผ่านไปมาในทางเดิน คืนนั้น ผมได้เฝ้าหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์ท่านเข้ามาพักรักษาตัวเพราะร่างกายไม่แข็งแรงตามอายุ แต่ถึงท่านจะนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยจิตใจของท่านก็ยังสงบนิ่ง และเต็มไปด้วยพลังเมตตาเหมือนเดิม ผมเองในฐานะลูกศิษย์คิดในใจว่า คืนนี้สิได้นอนเฝ้าพระอาจารย์ใหญ่เฮาสิได้บุญหลายเด้อ แต่พอเวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืนร่างกายผมมันเริ่มอ่อนแรงความง่วงถาโถมเข้ามาหายใจแรงขึ้นเพราะเหนื่อยล้าและที่สำคัญ ผมกรนเสียงดังจนตัวเองก็ยังตกใจ หลวงปู่ที่นอนอยู่ข้างๆท่านกลับยังลืมตาภาพนั้นชัดอยู่ในหัวผมจนบัดนี้ แสงไฟจากทางเดินลอดเข้ามาสะท้อนกับดวงตาของท่านที่ยังเปิดอยู่ไม่ใช่เพราะท่านนอนไม่หลับแต่เพราะท่านกำลังนั่งภาวนาอยู่เงียบๆตีสองตรงแปะ ผมสะดุ้งตื่นลืมตาขึ้นมาเห็นหลวงปู่ขยับกายลุกนั่งขัดสมาธิบนเตียงผู้ป่วยมือประสานเข้าหากันดวงตาปิดสนิทลมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอเสียงพึมพำบทภาวนาจางๆดังขึ้นจากริมฝีปากของท่าน บรรยากาศทั้งห้อง มันเปลี่ยนไปเลยจากที่มีแต่กลิ่นยาและความเงียบกลับกลายเป็นความสงบที่แผ่ซ่านเหมือนมีใครสักร้อยนั่งล้อมรอบแต่ในความจริงมีเพียงท่านกับผม ตอนนั้น ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจ อ้าว หลวงปู่ยังบ่ได้นอนติ คือท่านบ่พักผ่อนคือคนเฮา ผมเลยเอ่ยถามเบาๆ หลวงปู่ครับ บ่พักผ่อนจักหน่อยบอกครับ หลวงปู่หันมามองตาผมยิ้มบางๆแล้วตอบด้วยเสียงนุ่มๆแต่ชัดเจน นอนจังไดล่ะลูกเอ้ย ผีเทวดามาขอบุญเต็มไปเบิด นั่งข้างเจ้าของนี่เป็นสิบสิบองค์เด้อ คำพูดนั้น มันทำเอาขนผมลุกสู้ ในขณะที่หลวงปู่พูดด้วยความปกติเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแต่หัวใจผมเต้นแรงมือเย็นเหงื่อซึมทันที ผี เทวดา นั่งอยู่ข้างๆผมนี่บอ สายตาผมเหลือบมองรอบห้อง มีเพียงเงาเตียงเงาเก้าอี้และผ้าม่านสีขาวที่ไหวเบาๆตามลมแอร์ แต่มันกลับทำให้ผมจินตนาการว่ามีใครบางคนหรือหลายคนกำลังนั่งอยู่เงียบๆจริงๆ ผมพยายามข่มใจพูดติดตลกออกไป หลวงปู่ ลูกหลานขอตัวไปนอนบ้านเด้อครับให้หลวงพี่เบียร์หลวงพี่หนิกเฝ้าแทน ลูกบ่ค่อยถือกับผีดอบ หลวงปู่หัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะของท่านเต็มไปด้วยความเมตตาแต่สำหรับผม มันยิ่งทำให้ใจสั่นหนักกว่าเก่าเพราะภาพในหัวมีแต่ผีเต็มห้องตามที่ท่านว่า ผมเลยรีบเก็บผ้าห่มโกยของใส่มือหอบผ้าลงจากตึกสงฆ์ทันทีเสียงหัวใจเต้นตึกๆจนเหมือนจะหลุดออกมา บรรยากาศคืนนั้น มันทั้งสงบทั้งขลังและทั้งน่ากลัวในเวลาเดียวกัน สำหรับหลวงปู่นั่นคือการภาวนาที่เป็นปกติ แต่สำหรับศิษย์อย่างผม นั่นคือจุดเริ่มต้นของคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิต ตึกสงฆ์โรงพยาบาลศรีนครินทร์ในเวลากลางวันเต็มไปด้วยผู้คนญาติพี่น้องเดินไปมาหนาแน่น เสียงหมอพยาบาลเรียกชื่อผู้ป่วยขาดหายไปในความวุ่นวายแต่ยามค่ำคืนแล้ว มันกลับกลายเป็นอีกโลกหนึ่งเลยเด้ เงียบ เงียบจนหูผมอื้อได้ยินแต่เสียงแอร์ครางเบาๆกับเสียงฝีเท้าพยาบาลยามเดินตรวจเวรทั่วทั้งตึกมีไฟนีออนสลัวสลัวไล่เรียงแสงสีขาวเป็นท่อนๆบางดวงกระพริบวับวบับเหมือนสิขาดไฟ ห้องผู้ป่วยที่หลวงปู่พักก็เหมือนห้องอื่นๆนั่นละมีเตียงผู้ป่วยสแตนเลสมีม่านสีขาวล้อมไว้ ปลายเตียงมีขาตั้งน้ำเกลือกับขวดพลาสติกใสที่หยดติ๋งๆลงมาตามสายทว่าพอมีหลวงปู่นั่งอยู่บนเตียงมันก็เหมือนโลกนี้เปลี่ยนไป หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านนอนพักผ่อนอยู่เหมือนผู้ป่วยทั่วไปแต่ความรู้สึกของผู้เฝ้าอย่างผมนี่บอกคือกัน ผมนอนอยู่เก้าอี้ข้างเตียงเหนื่อยล้า จากการวิ่งธุระทั้งวันก็เลยกรนดังไปทั่วห้องบอกตามตรงว่าตอนนั้นบ่ได้คิดเลยว่ามันสิระบวนท่านขนาดไหน แต่ที่แปลกคือ แทนที่หลวงปู่สิรำคาญเราท่านกลับตื่นมาเฝ้าเราแทน ตีสองพอดี เป็นช่วงที่คนธรรมดาหลับลึกที่สุดแต่หลวงปู่กลับลืมตาขึ้นลุกขึ้นนั่งบนเตียง ลำตัวผอมสูงของท่านนั่งขัดสมาธิเรียบร้อยหลังตรงดวงตาปิดสนิทใบหน้านิ่งสงบจนแสงไฟที่ส่องมากระทบเหมือนสิขับรัศมีออกมา ท่านนั่งภาวนา เสียงพึมพำภาษาบาลีดังแผ่วๆประหนึ่งเสียงสวดมนต์ของเทวดาในสวรรค์บางครั้งเป็นเพียงลมหายใจยาวๆที่สม่ำเสมอ ผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงนั้นพอลืมตาขึ้นมาก็เห็นภาพท่านในเงาไฟนีออนบอกตรงๆว่า ขนลุกทั้งตัวเหมือนกำลังเห็นพระโพธิสัตว์นั่งอยู่เบื้องหน้า ผมเอ่ยถามเบาๆหลวงปู่ คือบ่พักจักหน่อยครับ ท่านค่อยๆลืมตายิ้มเล็กๆให้ผมสายตานั้นกรุณาจนใจอุ่นวาบแล้วก็ตอบเสียงเรียบๆนอนบ่ได้ดอกลูกเอ้ย ผีเทวดามาขอบุญเต็มห้อง นั่งข้างๆเจ้านี่เป็นสิบ เฮ้ย คำตอบนั้นบาดใจแท้ ผมสะดุ้งโหยงให้จิตบันทึกบรรยากาศรอบข้างที่เงียบอยู่แล้วก็ยิ่งหลอนกว่าเดิมเหมือนม่านสีขาวที่ล้อมเตียงบ่อได้กั้นเพียงอากาศแต่มันกั้นสิ่งลี้ลับที่เรามองบ่เห็น ผี เทวดา บ่รู้ว่ามีจริงบ่แต่ใจผมนั้น เชื่อทันที ผมเหลียวซ้ายแลขวาก็บ่เห็นใครนอกจากเก้าอี้ว่างๆโต๊ะหัวเตียงกับเงาของเครื่องมือแพทย์แต่ใจมันบอกว่า มีคนหลายๆนั่งอยู่จริงๆผมยกมือเกาหัวเอิ้นเสียงสั่น หลวงปู่ ถ้าแบบนั้น ลูกขอตัวไปนอนบ้านเด้อครับให้หลวงพี่เบียร์กับหลวงพี่หนิกเฝ้าแทนลูกบ่ค่อยถือกับผิดอก หลวงปู่หัวเราะเบาๆหัวเราะแบบเมตตาบ่ได้หัวเราะเยาะแต่หัวเราะเหมือนผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กน้อย สู่เอ้ย ผีบ่ได้มาหลอกสูดอกมันมาเอาบุญต่างหาก แต่คำปลอบนั้นบ่ช่วยให้ผมกล้านอนต่อรอ ขณะนั้นหัวใจมันพาให้หนีอย่างเดียว ผมหอบผ้าห่มคว้าเสื้อผ้ายัดของใส่มือวิ่งไปหน้าห้องหาทางออกลงลิฟต์ บอกตรงๆว่าการเข้าไปยืนในลิฟต์ตึกสงยามตีสองนั่น เป็นประสบการณ์ที่ผมสิจำจนวันตาย ไฟในลิฟต์สว่างแต่เย็นชากระจกเงารอบตัวสะท้อนเงาผมซ้ำไปซ้ำมา เหมือนมีผมหลายคนยืนอยู่ขณะที่ลิฟต์ค่อยๆเคลื่อนลงทีละชั้นเสียงกึก กึก กึก ของรางเหล็กดังสะท้อนก้อง ผมยืนกำพระหลวงปู่แน่นในมือขอบเหรียญกดจนเจ็บมือใจภาวนาแบบคนขี้กลัว หลวงปู่เอ้ย รักษาลูกแน่เด้อ สูผีอย่ามาหลอกกูเด้อกูบอกหลวงปู่แล้วเด้อสูสิทำหยังบ่ได้ดอกกูมาอยู่กับหลวงปู่เด้อ สามนาทีในลิฟต์นั้น มันยาวนานราวกับสามชั่วโมง เสียงฝีเท้าผมดังตับ ตับ ตับ แต่เหมือนมีเสียงคู่ขนานก้าวตามหลังมาบ่รู้ว่าเป็นเสียงสะท้อนหรืออย่างแต่ตอนนั้นขนคิงลุกสู้ทั้งตัว ทันทีที่ประตูลิฟต์เปิดออก ผมพุ่งวิ่งออกมาจนแทบล้มสับขาเร็วๆจนตีนแทบแตก พอขึ้นรถได้กระบิดกุญแจทันทีขับฝ่าความมืดกลับบ้านโดยมีความรู้สึกตลอดทางว่า รถคันนี้บ่ได้มีผมคนเดียวดอกมันเต็มไปด้วยผู้โดยสารล่องหน นั่งเรียงรายอยู่เต็มเบาะ
ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องภูผากาฬสินธุ์ด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ผมจะเสิร์ฟคลิปให้ชมคนแรกเลย